ขึ้นนรถน้ำบ้านเนี่ยเข้ากับหลายผู้หลายคนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีไปบ้านเมืองหงหมู่บ้านนี่เป็นได้ย่องว่าป้าดบ้านน้อยๆยังได้กระดอกกระเดีย
ม่วงน้ำดอกไม้ครับ พอได้กิน
นะครับต้นดอกเงินจากลากจากลาก ถูกถึงว่าบ้านคนหมู่บ้านก็ยังเงียบๆแน่อยู่ครับแต่ว่าโดยท่านก็ มีหลายอยู่แบบเป็นเจ้าภาคเช่านะครับสวยมากแต่บางอย่าง นะครับอยู่ที่ขอแตกต่างนะครับอันใดดีเด้อพี่น้องอันใดดีมาปรับใส่กับครอบครัวเจ้าของปรับใส่กับชีวิตประจำวันปรับใส่กับงานจัดงานวัดบ้านเจ้าของนะครับงานวัดบ้านเจ้าของส่วนงานกรรมการหมู่บ้านเนี่ยครับนี่อันใดที่ทุกคนได้ช่วยเหลือแต่ยังแจ้งผมอยู่ที่นึงผมก็จะประสานงานกับทีมงานออกไปซอยนะครับ พี่น้องก็เข้าใจกันดีครับนะครับก็ขอบคุณหลายๆในนามของผู้ใหญ่บ้าน ของผู้ช่วย นะครับแล้วก็ในนามของคุณผู้ช่วยที่ประสานงานซอยร่างแผนร่างงานให้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายนะครับที่ เฮ็ดให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผมแจ้งยอดสุดท้ายของเงิน กองแห่นะครับรถแห่นี่ยังเงินอยู่ ห้าพันแปดร้อยบาทเด้อพี่น้องที่ไรผมจะเก็บไว้ให้กับชีวิตเจ้าของแต่ละเงิน ของกองกลางนะครับอันนี้การมีงานอย่างไรจังว่ากันไม่ดีหรือว่าอย่างก็ต้องบอกก้อนต้นๆนะครับมันจะได้หาแนวมาเก็บมาเงินใจกันนะครับก็จะได้ เอาไปมัดจำนะครับหาระบุเบอร์นะครับต้องบุญพระเวทนี่สิเดี๋ยวบ่ สงกรานต์ปีนาเดี๋ยวบ่เด็กนี่บุญเบิกบ้านจังสินะครับ ก็เดี๋ยวจะปรึกษาหารือกันอีก
มะม่วงแอปเปิ้ลหรืออาทูอีทู
สงกรานต์ปีนี้จังมวนบ่มวนนะครับเหมือนกับเกิดมาเป็นตั้งบ้านตั้งเมืองมาคนมาอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเฮาแต่บ่เคยเห็นพระยุจรินสายสวรรค์ก่อนจังเดียว อ๋อก็เห็นอยู่ละ แต่ดีอกดีใจน้ำนะครับพี่น้องได้ยิน นี่แหละครับคือเป็นชีวิตมงคลกันในบ้านแล้วอันใดดีถ้ากันเรียนกันสั่ง ยึดประสานงานต่อยอดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออันใดบ่มีก็บอก มันขาดตกบกพร่องอันใดอยู่วัดเนี่ยขาดกับจำผมเด้อ นะครับ อันไหนมันเก็บเบิดบ่ทันเบิดอันไหนบ่ทันได้ก็บอกกันนะครับเมื่อใดค่อยๆบอกกันก็สิค่อยพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับจากก้าวกันก้าวกันใด กันใดขึ้นไปที่ขึ้นสวรรค์นี่เก้าขั้นเป็นว่าเก้าขั้นเข้ามาค่อยก้าวก้าวขึ้นไปเพื่อขันเพื่อขันนะครับ ได้ใช่คือ ผมขออวยพรขอขอบคุณคณะลูกหลานที่มาเดินทางมาจากทางไกลนะครับแต่ขอให้เดินทางกลับ จากบ้านจากเมืองเฮาไปสู่ที่ทำงานโดยสวัสดิภาพให้มีความสุขความเจริญ บริวันที่สิบหกจะได้ยินข่าวว่าจะ ที่ที่เลยบอกอยู่จะให้โชคดีได้ร้อยเงินให้มีความสุขทำบุญจังใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องบ้านเฮาเมืองเฮาก็ขอให้มีความสุขความเจริญลูกหลานก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นทุนเป็นกำลัง แข็งแกร่งให้กับหมู่บ้านในอนาคต
นะคะที่ได้มีความ สมัครสมานสามัคคีในการจัดงานผ้าป่าสามัคคีของวัดดอนแตงนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ครัวนะคะแม่ครัวแม่ครัวเด็กเสิร์ฟนะคะเห็นใจนะคะเห็นใจคนโสดเด็กเสิร์ฟ นะคะ ครัวกับโต๊ะอาหารไกลนะคะแล้วก็อากาศร้อน เดินนี่ จากดอนแตงไปเกษตรก็หลายรอบนะคะถ้าเปรียบเทียบ โต๊ะหนึ่งก็เดินหลายรอบนะคะก็เห็นใจที่มา ทานที่ทำปลานะคะ ก็ขอขอบคุณเกียรติสมพรนะคะที่นำปลาดุกมาช่วยงานสามสิบห้ากิโลนะคะ ปลาดุกสามสิบห้ากิโลนี้ถ้าไม่มีแม่ครัวนะคะไม่มีแม่ครัวโดยเฉพาะชุดสองสามนะคะ
เขียวเสวย
ปลาดุกก็จะลงหม้อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมาก
ดกพอได้กินครับ
ในฐานะที่ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ได้ นะคะ นะคะ แล้วก็จะบอกว่าเที่ยวหน้าเราก็จะดูแลแม่ครัวให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้น ทุกครั้ง เราจะไม่ได้นำเงินของส่วนกลางมากินมาใช้นะคะ มีแต่ผู้ใหญ่บ้านซื้อให้กินบ้าง นะคะเรื่อง เหนื่อยคนละอย่างนะคะเหนื่อยคนละอย่างเหนื่อยคนละเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ได้เห็นความสนุกสนานสามัคคีนะคะเกี่ยวกับครัวถึงจะมีกระทบกระทั่ง วันวางแผนงานไว้นะคะทุกครั้งจะจัดการก็ขอให้พี่น้องออกมาช่วยกันแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิด งานก็จะออกมาเป็นงานที่สำเร็จนะคะ สำเร็จแล้วก็ มันก็จะ ไปส่วนไหนไม่ดีก็ขอให้บอกกันนะคะ ส่วนไหนไม่โอเคก็ขอให้บอกกัน เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง นะคะพัฒนากันไปเรื่อยๆเพื่อชุมชนของบ้านดอนแตงเรานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยความ ใจนะคะจากผู้ใหญ่บ้าน ถ้าไม่มีทุกท่านออกมาช่วยงาน ก็จะไม่สำเร็จยิ่งใหญ่เป็นบ้านเล็กๆแต่ว่าสนุกสนานก็ออก ทุกครัวเรือนนะคะแล้วก็ดูแลความปลอดภัยกันทุกคนนะคะช่วยกัน ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
มันขุนสีพอได้กินครับ บ่หลายมีต้นเดียว